อ่ะอยากให้พูดถึงงานวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ งานวันนี้สำหรับBandai Card Fest นะครับผมคือจะบอกว่างานวันนี้เป็นการแข่งการ์ดที่แบบว่าใหญ่
แล้วระดับโลก
มากๆระดับโลกเลยนะครับผมแล้วก็ดีใจมากที่แบบมาร่วมงานเพราะว่าจริงๆเรากับ Bandai อ่ะคือ รู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักเรานะครับผมคือเราก็มีเกมการ์ดแล้วก็แบบว่าดูการ์ตูนอยู่ตลอดเลยแล้วพอได้มาร่วมงานกันมันเหมือนแบบความฝันวัยเด็กไง
ดูการ์ตูนอะไรอย่างนี้เออ อืม
เออ
โตมาพร้อมกันเนาะ
ใช่อาจจะเขาเกิดก่อน
ไม่เขาโตมาก่อนเขาอาจจะโตมาก่อน
เราโตมาก่อนเรา
เออเราเป็นน้องเขา
ครับ
ก็หมายถึงเราโตมากับเขานั่นแหละครับ
ของเขา
ครับ
เดี๋ยว
อย่างเราเป็นน้องเขาเราได้ติดตามอะไรรุ่นพี่เขาบ้างรุ่นพี่บันไดเนี่ยแต่ละอย่างที่เราสะสม
มันอะ ก็มีทั้งการ์ดแล้วก็มีการ์ตูนที่ดูอะไรเงี้ยส่วนการ์ดก็เล่นอยู่ช่วงหนึ่งครับแล้วเราก็
เออเออ
เลิกเล่นไปเพราะว่าโตขึ้นอะไรเงี้ยครับเออไม่ใช่โตขึ้นดิไม่ว่างมีอะไรมีงานอดิเรกใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยแล้ว
โตขึ้นไป
อ่า
ก็คุณแม่ริบการ์ดไปนะครับผมครับ
ก็คือเราไม่เรียนเราก็คือ แม่เลยเก็บการ์ดไปเพื่อให้เราไปเรียน
คือถ้าแม่ไม่ริบการ์ดคือวันนี้แข่ง
ใช่ครับ
e-sport แล้ว
จริงเหรอ
เอ้ย อยู่ในงานเลยนะครับ
ผมก็จะได้อยู่ในงานเลย
อ่ะไม่งั้นถาม skill เรายังไงบ้าง
ไม่ไม่เก่งเลยครับ
เกียรติ
<laughs> คือเราเน้นเอาแบบการ์ดสวยๆเข้าตัวมากกว่า
อ่าเน้น
เน้นการ์ด rare เน้นการ์ด rare
ใช่เลยการ์ด
สะสม
rare เลยใช้เงินนะครับผมแต่ไม่ได้ใช้สมองครับ
อ๋อ อ๋อคือใช้เงินแก้ปัญหาซื้ออันไหน่ขาดก็
ใช ใช่ครับพอดีที่บ้านเลี้ยงมาให้ใช้เงินเลยตอนเด็กๆครับผม
รู้สึกไงบ้างอันนี้คือมันประสบความสำเร็จครั้งแรกอันนี้ครั้งที่สองแล้ว
อืมเป็นไงบ้างเอารู้สึกไงบ้าง
อ่ะแต่ละคนนะ อันนาก่อน เนก่อน
อะไรอะไรนะ
อ่ะ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกไงบ้างเขาประสบความสำเร็จแล้วนี่ก็มาจัดเป็นครั้งที่สองแล้วด้วย
อ๋อก็ยินดีด้วยที่แบบว่าแบบ
เออใช่
พอจัดแล้วก็แบบประสบความสำเร็จแบบมีคนให้การแบบตอบรับดีขนาดนี้เราก็แบบดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในแบบครั้งที่สองนี้นะครับ
อืม ใช่ อืม
อืม
คือใน hall มีถึง4,500คนเลยนะครับ
อืม
ที่จะมาแข่งในวันเนี้ยเออเยอะมากเหมือนเราไปแบบเล่นคอนเสิร์ต
ผู้แข่งขัน เยอะมาก
fest ใหญ่ๆเลยอะ
เออ
ใช่
เออ
อ่าแล้วถ้าให้เราลงไปเล่นเราสามารถ
ใช่
อ่ะอยู่บนเวทีดีกว่า
น่าจะไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมดูจากทรงพี่ๆเขาแล้วน่าจะแพ้
เออเห็นมาวิธีการเล่นมันเป็นยังไงถ้าบางคนยังอาจจะยังไม่รู้จัก
คือเขาจะมี skill ของเขาแล้วการ์ดของเขาก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมี buff มี defense มีแบบ
ค่าพลังด้วย
attack อะไรเงี้ยเออค่าพลังไม่เหมือนกันเราก็ต้องอ่านแล้วเราก็ต้องจำด้วยว่า skill ของการเนี้ยคืออะไรเราต้องไป buff ฝ่ายหน้ายังไงอะไรอย่างงี้
ทฤษฎีเราแน่นมาก
ใช่ครับเคยเล่น
อ่ะลงมะ
เอาไว้ก่อนเต้นก่อนตอนนี้
อ่ะทำไมเพื่อนรอได้
เอาเดี๋ยวค่ายก็ว่าเราสิครับเพื่อนไม่ว่าแต่ผู้ใหญ่เนี่ยแหละเออ
เราได้
มันเป็นการกำไรผ่านลูกค้า
ตัวดีเลย อะไรนะครับ
ถ้าเราเล่นได้ปุ๊บเดี๋ยวเขางานหน้าเขาจ้างอีกปีหน้าเขาจะอีก
งั้นผมบอกค่ายว่าให้ผมหยุดเต้นแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ
อ่าดูหน้าเพื่อนด้วย
เออ
พี่ช่วยผมไหมล่ะ
อ่าดูหน้าเพื่อนด้วยเอ้
ได
ออ่ะให้ฝากเชิญชวนคนมามันมี2 วัน
อ่ะบักกี้
คิดถึงไหมครับ
ครับผมก็มีอีก2 วันแล้วครับ ผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมางาน Bandai Card Fest นะครับ Card Game นะครับผมบอกว่าจัดอีก2วันครับแล้วจริงๆในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายแล้วก็มีเห็นผู้เข้าแข่งขันทุกคนแล้วก็
อื ม อืม ใช่
ได้มาลุ้นกับทุกคนได้มาให้กำลังใจทุกคนบอกเพราะว่าคนที่ชนะได้รับเงินรางวัล
อืม 1 ล้านบาททุกคน
1 ล้านบาทนะทุกคนมันเป็นการ
แล้วที่พิเศษอ่ะที่พิเศษคือว่ามีการ์ดทุกการ์ดในงานนี้เลยที่เป็นของ
ยิ่งใหญ่ ใช่
Bandai นะครับผมไม่ใช่แค่ไม่ได้แบ่งเป็น category แต่ว่าวันงานเนี้ยมีทุกการ์ดทุกรูปแบบให้ทุกคนได้มาแล้วก็ลองมาดูว่าเฮ้ วัฒนธรรมการเล่นของเขาเนี่ยเป็นยังไงมาศึกษาดูเผื่อคุณจะสนใจนะครับผม2วันอีก2วันนะครับ
อ่า อ่า
ฝากงานด้วยครับ
อ่ะเป็นไงบ้างสมาชิกในวงที่ประสบอุบัติเหตุแล้ววันนี้
คุณจังครับ
คุณปาล์มเป็นไงบ้างครับอาการดีขึ้นหรือยัง
อ่ะ
คุณปายิ้มอย่างเดียว
โถ
ดีขึ้นแล้ว
อ่ะเป็นไงบ้างคุณจังอ่ะคุณจังขยับสาเหตุอ่ะตรงนี้ก็ได้สาเหตุเป็นยังไง
มา คุณจังมานี่เลยมานี่
โหดูพยุงก็ได้ดูลากเลย
ครับ
ครับผม ตอนนี้ที่เห็นปูดไม่ได้ผ่าฟันคุดมานะครับยังอักเสบอยู่นิดหน่อยครับผม
อ่า
ครับ
ผมก็ เรียกได้ว่าประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยครับแบบว่า มีการตีลังกาแล้วหน้าก็ไปจุ๊บพื้นครับผม
อืม
ก็ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับ
แต่ว่าจุ๊บจริงเพราะว่ารูป
จุ๊บเลย
ปากอะอยู่ที่พื้นอยู่เลยลิปสติกกับมองพื้นคือติดอยู่ที่พื้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ติดขอบเวทีที่มาเราเขาก็ติดขอบเวที
ใช่ ติดขอบเวทีเลยครับเรียกว่าจารึกไว้ครับผม
อย่างตอนนั้นมาทำท่าอะไรอยู่มันถึงได้แบบว่า
ตอนนั้นจริงๆท่ามันเป็นท่าตีลังกาครับเป็นแบบว่าเนกับกิก็จะเป็นคนที่คอย
อืม
support ผมมีหน้าที่เตะแล้วก็แบบฝากด้วยนะน้องๆแล้วก็ปลื้มไปเลยแต่วันนั้นมันแบบเหมือนสะดุดนิดหน่อยครับผมก็เลยหน้าทิ่ม
อืม อืม
อ่า
ใช่
พอเราไปพูดภาษาเหตุตอนนั้นมันมีวิงหรือว่ามันมีแบบยังไงพอโดนปุ๊บ
ก็จังหวะที่ลงไปก็แบบว่ามีมันภาพตัดไปแป๊บหนึ่งครับผมแล้วก็เหมือนเราก็พยายามแบบเอ้ยเรากลัวงานเขาเสียอะไรเงี้ยสปิริตเราก็พยายามจะลุกขึ้นมาร้องต่อแบบมันต้องร้อง
สปิริตอะ
yes sir ต่อเลยแล้วก็มา yes
เสื้อไม่ออก
sir ไม่ออก <laughs> sir ไม่ออกแต่ก็ของทางงานก็ดูแลดีมากแล้วก็แบบว่าเราเอาจริงเกรงใจงานมากเกรงใจทุกคนแฟนคลับทุกคนที่มามากๆเลยเพราะว่าทุกคนอุตส่าห์มาดูเราอะไรเงี้ยก็
อืม
ขอโทษด้วยครับ
ณวันนั้นเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เขาแย่แบบ
เหวอ
ช็อกครับ
แต่มีคนหนึ่งที่หัวเราะ
ใคร
ไม่เราเห็นพี่จังแบบลงไปเราขึ้นมาได้อยู่เราก็นึกว่าเขา
คิดว่ายังไหว
ก็เลยขำ
ยังแบบไหวอยู่
อ๋อสปิริต
ขำรับ
ใช
อ่ะ
นอกจากคนหัวเราะมีคนหนึ่งยิ้มเหมือนกัน
่
ยิ้มเอามีความสุขด้วยหรือว่ายังไง
ไม่ตอนแรกเห็นพี่เขาลุกขึ้นมาแล้วแบบเอ้ยจะไหวหรือเปล่า
เอ้ยยังได้อยู่อ่ะ
เดี๋ยวผมเรียงคนให้ครับ
อ่ะ
คนนี้ไม่มั่นใจเลยยิ้ม
รีวิวอ่ะ
คนนี้ยิ้มอยู่แล้ว คนนี้เดินเข้า blocking เก๊กหน้าต่อ
เออ
คนนี้เดินเข้ามาพี่จังหยุดร้องเหอะ
เหรอ
<laughs> เดินเข้ามากอด
อ่ะตอนนั้นปักกี้สังเกตอาการเขาเป็นยังไง
ก็ปกติถ้าเขาไหวเขา จะต่อเลยครับ แต่ว่าผมเห็นแล้วว่าเฮ้ยไม่ไหวแน่ๆเลย แล้วผมก็แบบเดินมาแล้วผมเห็นอู้ หน้าเหมือนไม่โฟกัสอะไรแล้ว ผมก็เลยแบบอ่ะงั้นไม่น่าได้อะไรก็เลยแบบ
อ่า
หยุดดีกว่าหยุดดีกว่าหยุดดีกว่า
อ๋อแสดงว่าหน้าเขาวิงวิงหรือหน้าเขาแบบว่า
หน้า
แบงแบงไปเลย
แบงแบงไปเลยครับ แบบสายตาล่องลอย
อ่า
ร้องเพลงไม่ตรงจังหวะแล้วอะไรเงี้ยก็เลยอ๋อไม่ได้แล้ว
เออแล้วตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นพอปักกี้เข้าไป
ครับผมก็เอาหัวซบปักกี้เลยครับแล้วก็ไปเลยเพราะว่ามันตอนนั้นเหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน มันมึนครับผมแบบว่า พอมันกระแทกขึ้นมาแล้วก็แบบเหมือนลุกเร็วเกินเลยครับมันก็ภาพ
วิงขึ้นมาเลยแบบ
วิ้งขึ้นมาแล้วก็ทรงตัวไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วตอนนั้นคือไปโรงพยาบาลเลยไหมหรือว่า
ไปโรงว่าตอนนั้นนั่งอยู่ข้างหลังก่อนครับผมแล้วก็รอดูอาการแป๊บหนึ่งแล้วค่อยส่งไปโรงพยาบาลครับ
อืมอาการเป็นไงบ้างขั้นต้น
ทางงานก็ส่งไป อาการขั้นต้นก็มีอักเสบครับผมแล้วก็มี มีปากแตกนิดหน่อยแบบว่าฟันมันเจาะพอดีครับผม <laughs> ครับผมโดนฟันครับ แล้วก็มีแก้มอักเสบครับแล้วก็ยังมีอาการบวมอาการมึนนิดหน่อยครับผมวันนี้ถ้าผมอ๊องๆไปตอบไม่รู้เรื่องก็ ให้รู้ว่าเออมันเป็น side effect เฉยๆครับ
อ่าแล้วตอนนี้อาการ
พูดจริงปะเนี่ย
ล้อเล่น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 
ให้กิตินแปล
เดี๋ยวให้กิตตินช่วยครับ
เดี๋ยวช่วยแปลให้ครับ
อ่ะแปลพี่จักรเมื่อกี้เป็นไง
ก็ทุกอย่างพี่จังหิวข้าวตอนนี้มากๆอยากกินข้าวหมูกรอบผัดกะเพราอะไรเงี้ย
อันนี้ใคร
มันไม่
เออ
อ้องอันนี้ใครอ้อง
มันแปลยังไงวะล่ามที่ไหนเนี่ย
ครับ ก็อยากให้ผมแปลเลยครับ
อ่า
เมล ครับผม
แล้วตอนนี้จักรเป็นไงบ้างอาการล่าสุดนะวันเนี้ย
อาการล่าสุดตอนนี้ก็ดีครับจริงๆคุณหมอบอกว่าอาการไม่น่าเป็นห่วงแล้วครับแบบว่าทั้งเรื่องสมองก็แบบไม่มีเลือดตกไม่มีอะไรแบบมันคงที่หมดแล้วครับผมตอนนี้ก็เหลือ
ก็คือไปเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์เรียบร้อยครับผมก็ตอนนี้รอให้ร่างกาย heal ขึ้นมาอย่างเดียวเลยครับผม
แสดงว่ากินยาอย่างเดียวหรือไม่ต้องมีการเข้าเฝือกก่อนหรือว่าไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับมีทานยาแล้วก็ประคบเย็นแล้วก็ ติดตามดูอาการกับคุณหมอตลอดครับ
อย่างตอนอย่างนี้ตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการร้องเพลงไหม
ตอนมีนิดหนึ่งครับผมแบบว่าอาจจะแบบอาจจะกระแทกแรงไม่ได้เท่าเมื่อก่อนแบบอาจจะถ้าร้องเฉยๆไม่เป็นไรครับแต่ถ้าโยกหัวแรงๆก็อาจจะแบบมึนนิดหนึ่ง
อ่า อ่า
แล้วก็
คำเยอะไม่ได้
ขำเยอะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะปวดแก้ม
เจ็บกรามเหรอ
ผมก็เลยต้องหยุดตลกตอนนี้อยู่ครับ
<chuckles>
อ๋อขายตลกไม่
ใช่
ถ้าคนทุกคนเห็นผมยิ้มแล้วผมแบบ
ขายหรอก
ไม่ต้องแปลกใจ
เอาจับแก้มนี้
เก่งโย
ครับ
หลายคนคิดว่าน่ารักไง
มาก
น่ารัก
คิ้วๆเออจับ
ผมแอ๊บน่ารัก
คิว
แก้ม
อยู่แต่คือจริงๆผมแบบผมดามหน้าตัวเองไว้ไม่ให้มันยิ้มเกินเพราะเดี๋ยวมันจะเจ็บ <chuckles>
กันขำกันขำ
กลั้นขำอยู่ครับผม
อ๋อก็คือตอนนี้ทั้งวงก็คือต้องตึงใส่กันก่อน
ต้องตึงก็คือต้องห้ามน้องคุยกันเลยเพราะว่าน้องๆตลก <chuckles> ตลกเกิน
เออนอกจากมันมีปัญหาการร้องเพลงมันมีปัญหาต่อพอมันตกไปเรากังวลเรื่องหน้าเราไหมอะ
กังวลตอนนั้นที่เราตกไปเรารีบลุกขึ้นมาเพราะว่ากลัวแฟนคลับถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวหน้าได้หน้าตลกๆของเราไป
อ๋อกลัวมุมมันไม่ได้กลัวมุมมันแบบหลุดไปรู้หลุด
ใช่กลัวไม่ได้ผมก็เลยรีบลุกขึ้นมาก่อนแบบเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้แล้วเขาแฟนคลับ้เขาชัตเตอร์กันเร็วด้วย
โอ อ่า
ก็เลยแบบว่า
อ่าแล้วเป็นไงรูปที่เขาชัตเตอร์มามันพอใจมั้ยที่
ยังไม่เห็นเลยครับผม <chuckles>
ไม่กล้าเปิดวันนั้นคือ skip
ไม่กล้าเปิด <chuckles>
skip เลย
แต่ ก็ทุกคนก็จริง PERSES ทุกคนก็ให้กำลังใจมาแบบว่าเห็นทั้งที่แท็กมาแล้วก็เห็นใน X ด้วยอะไรเงี้ยผมก็
อืม
น่ารักมากขอบคุณมากเลยเป็นกำลังใจที่ดีมาก
อย่างนี้จังคือกลับมาทำงานเมื่อไหร่ ต้องมีพักป่ะหรือว่าวันรุ่งขึ้นก็
จริงๆก็วันรุ่งขึ้นทางค่ายก็ให้หยุดเลยครับผมแล้วก็ให้พักดูอาการก่อนดู side effect ต่างๆอะไรเงี้ยว่ามันมีอะไรบ้างอะไรก็ถือว่าได้พักไปในตัวครับ
หลังจากนี้ต้องดูแลยังไงต่อครับ
หลังจากนี้ก็ ทั่วไปเลยครับผมแบบว่าติดตามอาการกับคุณหมอเดี๋ยวมีนัดเข้าไปหาคุณหมออีกครับผมแล้วก็มีประคบเย็นทานยาแล้วก็รอให้กลับมายิ้มได้เหมือนเดิมก็หายแล้วครับ
แต่ดูตาจังเศร้าเนอะ
อะไรนะครับ
ดูตาจังเศร้าดูแบบ
ตาเศร้าเหรอครับ
เออดูแบบ
ตาง่วงหรือเปล่า
เอาง่วงเนี่ยเมื่อกี้หิวข้าวนี่ง่วงแล้ว
ครับ
เอาต้องพักผ่อนเพียงพอแล้วล่ะ
ใช่
ไม่เศร้านะครับผมผมสบายดีครับทุกคน
เออ <laughs> และไอ้ท่านั้นนะมันต้องยกเลิกมาหรือว่ามันต้องหยุดทำหรือว่า
อะไร <chuckles> อาจริงๆใช่ครับใช่
คือจริงๆอะท่านั้นอะมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้อันตรายเลยอะครับเออแต่ว่าแค่วันนั้นมันเป็นแบบเหตุสุดวิสัยเออ
เหตุสุดวิสัย
สุดวิสัยเลย
ยังไงยังไง
อุบัติเหตุ <chuckles>
เออ
อ่ะ
ครับผมจริงๆอะถ้าดีไซน์ทาง choreograph เขาคิดมาให้แบบ save เราสุดแล้วแหละแต่ว่าวันนั้นมันมีอุบัติเหตุเรื่อง stage นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็ ก็จะมีการปรับท่าไปก่อนแล้วก็ดูตามความเหมาะสมของแต่ละงานครับผมว่าสามารถทำได้อยู่หรือเปล่า
มันจะ มันทำให้หลังจากนี้ต้องระมัดระวังมากแค่ไหน
แต่ผมจะไม่หยุดตีลังกาแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับ
ก็ยืนยัน
หยุดไปก่อนช่วงนี้หยุด
ผมจะตีแน่นอน
ก็คือถ้ามันขวาไปแล้วอยากได้ซ้ายหรือว่ายังไง
ไปก่อนหยุดไป
โอ้ผมรอซ้ายเลย
จะได้พอดีเหรอ
เข้ากันไงมันจะได้แบบ
เข้ามาเลย
อ่าปากี้เตรียมประกบนะ
หยาบหยาบ
เออได้
<laughs> เราเล่นครับเราเล่นครับผม
อ่ะฝาก PERSES กลับมา5คนพร้อมแล้ว
อ่ะคนอื่นพูดไหม
ฝากเลยครับเพื่อนกลับมา
พี่ต่างฝากเลยหายไปพัก
ฝากเลยฝากเลยพี่ชาย
ไม่ชัดละ
นึงอ่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ PERSES ก็กลับมาพร้อมกัน 5 คนแล้วนะครับผมพร้อมมามอบความสุขให้ PERSES ทุกคนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนรอคอยแล้วก็ enjoy ไปกับทุก stage ของพวกเรา PERSES นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ